สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตำรวจพบประชาชนครับผมไพโรจน์เทศนิยมนะครับพบกับผมได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายโมงห้าสิบนะครับซึ่งรายการของเราก็จะนำเสนอรูปแบบการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับครับก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมที่จะติดต่อเข้ามายังรายการของเราก็สามารถโทรมาได้ที่ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า สอง ห้า แปด ถึง เก้านะครับหรือจะ เอส เอ็ม เอส ข้อความของท่านมาที่ สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับหรือหากท่านมีภาพถ่ายคลิป นะในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ว่าในด้านที่ชมก็ดีหรือจะร้องเรียนก็ดีนะครับก็สามารถส่งมาได้ที่ สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด ศูนย์ สาม นะครับรายการของเรายินดีที่จะเป็นกระบอกเสียงในให้กับประชาชนนะครับครับและวันนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่ จังหวัดลำปางนะครับแล้วก็มาที่อำเภอ เมืองปานนะครับ ซึ่งก็จะมาพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่สถานีตำรวจภูธร เมืองปานนะครับจังหวัดลำปางนะครับซึ่งที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ไม่ได้เป็นซุ้มวัดนะครับหรือว่าเป็นซุ้ม บ้านที่เหมือนกับบ้านทรงโบราณนะครับแต่เป็นสถานีตำรวจภูธรเมืองปานนะครับ อยู่บนเขาครับผมต้องเดินขึ้นไปนะครับเพื่อจะไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงความเป็นอยู่ของประชาชนที่นี่และที่นี่ก็เป็นเมืองเมืองหนึ่งที่เป็นเมืองท่องเที่ยวนั่นที่มีน้ำตกที่มีชื่อเสียงโด่งดังนั่นก็คือแจ้น้ำตกแจ้ซ้อนนะครับซึ่งเป็นน้ำตกที่มี น้ำพุร้อนอยู่ที่นั่นด้วยนะครับแล้วก็มีการอาบน้ำลงน้ำแร่เดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปที่นั่นด้วยนะครับแล้วก็ไปพูดคุยกับท่านผู้กำกับถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ท่านว่าคดีอาชญากรรมมีไหมประชาชนความเป็นอยู่ยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมตามผมไปเลยครับ เข้ามาอยู่ที่โรงพักนะครับ แต่ตามปกติทั่วไปนะครับ การถ่ายทำรายการของผมนี่ก็จะเข้าไปพบท่านผู้กำกับในโรงพักนะครับ แต่วันนี้มาแปลกครับ ผมอยู่หน้าโรงพักนะครับ เพราะว่า อยู่ท่ามกลางบรรยากาศหุบเขานะครับ และโรงพักเนี่ยก็ตั้งอยู่บนภูเขาเหมือนกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้นั่งอยู่กับท่านพันตำรวจเอกบุญเทียมหาวบุญปันนะครับ ท่านเป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองปานจังหวัดลำปางนะครับ สวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ เดี๋ยววันนี้เราก็มาพบประชาชนแล้วก็พูดคุยกันแบบสบายๆนะครับ
ครับ
ก็คือเราก็อยากจะสอบถามทางไปยังท่านผู้กำกับนะครับว่าการปฏิบัติงานการทำงานของท่านนะฮะได้มีการมอบหมายนโยบายต่างๆ ให้กับเจ้าที่ตำรวจยังไงบ้างครับ
กับเรียนเรียนพิธีพิธีกรนะครับว่าโรงพักของเราเป็นโรงพัก จะถือว่าโรงพักชนบทก็ว่าได้ของจังหวัดลำปางดังนั้นปัญหาปัญหาทางอาชญากรรมปัญหาอะไรต่างๆของเราเนี่ย
ครับ
น้อยมากเพราะส่วนใหญ่เป็นคนในพื้นที่
ครับ อืม
ส่วนใหญ่จะรู้จักกันเกือบหมด
ครับ
นะครับ ดังนั้นการการมอบนโยบายของตำรวจเนี่ยในการปฏิบัติหน้าที่ส่วนใหญ่ของเราจะมอบเป็นการ พบเข้าพบปะพูดคุยกับประชาชนมากกว่าเป็นการออกประเภทมวลชนมวลชนสัมพันธ์มากกว่าที่จะ
อืม ครับ
ไป ไปในลักษณะการปราบปราม
ครับ
เนื่องจากว่าคดีในพื้นที่เราเนี่ยแต่ละปีเนี่ยเกิดขึ้นทั้งปีนะครับ
ครับ
ไม่ถึงร้อยคดี
ไม่ถึงร้อยคดีทั้งปีก็ตกแล้วเฉลี่ยเดือนหนึ่งประมาณสิบคดีไม่ถึงด้วยซ้ำ
ไม่ถึงครับไม่ถึง
ประมาณเจ็ดแปดคดีเองเดือนหนึ่ง
ครับเจ็ดแปดคดี
ส่วนใหญ่เป็นคดีอะไรครับ
คดีส่วนใหญ่นะครับจะเป็นคดีทั่วไปก็คือ ทะเลาะวิวาทเล็กๆน้อยๆในที่ทะเลาะวิวาทก็เป็นทะเลาะวิวาทกันในกลุ่มของญาติพี่น้องเพื่อนฝูง
อืม ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะอย่างนั้น ส่วนคดียาเสพติดเนี่ยในพื้นที่ก็จะเป็นคดี เสพเสพซึ่งก็ก็ไม่มากส่วนใหญ่ก็คือ ในพื้นที่เนี่ยประชากรส่วนใหญ่เนี่ยวัยวัยหนุ่มสาววัยทำงานจะเข้าไปทำงานในเมืองเกือบหมด
อืมครับผม
จะมีวัย คือคนสูงอายุอยู่บ้านก็ประกอบอาชีพทำไร่ทำสวน
ครับ
ดังนั้นปัญหาจะเกิดก็คืออาจจะเข้ามาเยี่ยมบ้านเสาร์อาทิตย์
อืมครับผม ในพื้นที่ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองปานจังหวัดลำปางเนี่ยควบคุมอยู่เนี่ยที่ทางผู้กำกับดูแลเนี่ยมีกี่ตารางกิโลเมตรครับ
พื้นที่ที่ดูแลมีทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบสาม ตารางกิโลเมตร
ครับ
ครับพื้นที่ส่วนใหญ่ก็เป็นภูเขาสลับกับที่ราบ
อ๋อครับมีชุมชนเยอะไหมครับ
ชุมชนมีทั้งหมด สามสิบหก หมู่บ้าน สามตำบลนะฮะสามตำบล
ครับ
สามสิบหก หมู่บ้านประชากรมีประมาณตามทะเบียนตามทะเบียนบ้านนะครับมีประมาณสองประมาณสัก
ครับ
สองหมื่นสองพันแต่ว่าถ้าอยู่จริงคงยังไม่ถึง
สอง อ๋อครับ
นะครับ
ชีวิตความเป็นอยู่ที่นี่เป็นยังไงบ้างครับของประชาชนที่นี่
ประชาชนที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่มีอาชีพ ทำไร่ทำสวนนะครับทำไร่ทำนาทำสวนเนื่องจากว่าพื้นที่ของเมืองเมืองปานเนี่ยยอมรับว่าเป็นพื้นที่ที่
อืม
อุดมสมบูรณ์
ครับ
ครับน้ำท่าไหลทั้งปีดังนั้นชาวบ้านส่วนใหญ่ก็จะประกอบอาชีพทางการเกษตร
อืม ครับ อืม เกี่ยวกับเรื่องปัญหายาเสพติดเนี่ยเขาว่านะตามชนบทตามหมู่บ้านต่างๆเนี่ยมักจะมีปัญหายาเสพติดที่เกิดขึ้นบ่อยนั่นก็คือมีการเสพยาเสพติดและก็มีการลักลอบจำหน่ายยาเสพติดตรงนี้ทางผู้กำกับมีมาตรการยังไงในการป้องกันและก็ดูแลครับ
คือที่นี้เราร่วมกับฝ่ายปกครองนะครับว่าเราจะมีการรีเอ็กซเรย์
ครับ
ตามหมู่บ้านก็คือจะมีการประชาคมหมู่บ้านว่าใคร ใครเอามาขายใครเอามาใครเสพเนี่ยเราก็จะส่งตำรวจออกไปสุ่มตรวจปัสสาวะ
ครับ อืมครับ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราเราไปสุ่มแต่ละหมู่บ้านถามว่ามีไหมก็มีแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัยวัยที่ว่าส่วนใหญ่ที่เราเจอเนี่ย ของเมืองปานเราจะเป็นตามด่านตามอะไรหรือว่าตามหมู่บ้านเนี่ยก็จะเป็น ศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ว่าเยาวชนเข้ามา
อืมครับ
หรือว่าเพราะว่าเราเมืองปานเนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวอยู่ที่ ตำบลแจ้ซ้อนก็จะมีนักท่องเที่ยวบางส่วนที่เข้ามาแล้วก็เสพมา
อ๋อครับผมตรงนั้นก็เป็นน้ำตก แซ่ซ้อนนะครับ
กับ
แล้วก็น้ำตกแม่ปาน
กับ
ที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว
กับ
ที่มีประชาชนเข้ามาเที่ยวเยอะเพราะน้ำตกแซ่ซ้อนนี่ก็จะเป็นอ่าเป็นน้ำตกที่มีน้ำพุ
กับ นะครับ
แล้วก็มีน้ำแร่ที่ไว้อาบด้วยนะครับ
กับ
ประชาชนหรือนักท่องเที่ยวก็นิยมที่จะมาเที่ยวกัน
กับโดยโดยเฉพาะช่วงเทศกาลช่วงหน้าหนาว
อืม แต่นี้จะพูดถึงย้อนกลับไปว่าการปฏิบัติและการดูแลทุกสุขของประชาชนในพื้นที่ที่ผู้กำกับดูแลอยู่เนี่ย
กับ
เรามีการแสวงหาความร่วมมือหรือว่า แนวประชาสัมพันธ์ในเชิงรุกอย่างไรบ้างครับ
กับของเรานี่จะจัดชุดมวลชนสัมพันธ์ซึ่งจะของเรานี่ของทางสถานีตำรวจเป็นนโยบายของท่านผบตรเลยว่าจะให้ตำรวจเข้าไปดูแลทุกหมู่บ้านโดยที่จะออกคำสั่งให้ตำรวจประจำหมู่บ้าน
ครับ
ซึ่งตำรวจประจำหมู่บ้านเนี่ยจะต้องเข้าไปประสานงานกับ ผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
นะครับว่ามีปัญหาอะไรในหมู่บ้านแล้วเราจะมีการประชุมเข้าคณะกรรมการกตตรเราเพื่อจะพิจารณาว่าปัญหาอะไรแต่แต่ละอย่างเนี่ยว่ามันกระทบ กับชุมชนเนี่ยเราจะ แก้ไขได้ทันท่วงทีครับ
ครับแล้วจากการที่เราไปประชุมร่วมอะไรต่างๆแล้วพบปัญหาไหมครับ
ก็มีมั่งครับมีคือคือบอกว่าไม่มีก็ว่าไม่ได้เพราะทุกที่จะมีปัญหาแต่ว่า
มีบ้าง ครับ
ปัญหาส่วนใหญ่ก็จะจะแก้กันด้วยชุมชน
อืมก็คือชุมชนจะแก้กันเอง
ครับ
โดยมีเราเป็นที่ปรึกษาเข้าไปมีส่วนร่วมด้วย
ครับเราเหมือนกับเป็นพี่เลี้ยงเป็นอะไรคอยแนะนำเขาอันไหนที่ สามารถยุติได้เราก็ให้ยุติในในการเจรจากันที่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้าน
อืมครับ ตามโดยหลักแล้วเนี่ยไม่ว่าสถานีที่ไหนเนี่ยเขาก็จะมีการตั้งโครงการ
ครับ
ตั้งโครงการนี้ก็คือมีการเพื่อหาประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม
ครับ
นะครับแล้วก็ ในการดูแลนะครับทางผู้กำกับเองมีนะครับในการตั้งโครงการ
ครับ เเป็นเป็นนโยบายของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยว่า
ครับ
ทุกสถานีจะต้องมีอาสาสมัครตำรวจบ้านซึ่งจะมีทุกหมู่บ้านครับ
ครับ อืมครับ
ซึ่งซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็น คอยเป็นหูเป็นตามีอะไรก็จะแจ้งให้ตำรวจนะครับไปดำเนินการหรือว่าถ้าอันไหนที่เขาสามารถระงับเหตุเองได้เขาก็จะเข้าไประงับเหตุซึ่งไม่ใช่เฉพาะอาสาตำรวจบ้านนะครับฝ่ายปกครองเขาก็มีชลบอะไรต่างๆเนี่ยในหมู่บ้านซึ่ง ซึ่งเจ้าหน้าที่กลุ่มกลุ่มดังกล่าวเนี่ยจะเป็นหูเป็นตาให้กับทางเจ้าที่ของรัฐครับ
เห็นว่าที่นี่ดีอย่างหนึ่งมีอ่าอ่าสจนะครับ
ครับ
ท่านเป็นประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางเนี่ยก็เข้ามาช่วยร่วมดูแลและก็เป็นตัวแทนของชาวบ้าน ในการที่จะมาพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ
หากใครมีเรื่องอะไรต่างๆก็จะไปปรึกษาท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางท่านนี้นะครับ
ครับ
แล้วท่านก็จะนำมาเรียนท่านผู้กำกับและทั้งสองท่านก็จะร่วมมือกันแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปพบกับท่านแล้วก็พูดคุยกับท่านว่ามันมีปัญหาอะไรมั่งที่เกิดขึ้นที่ผ่านมานะครับอีกสักครู่พบกันครับ